สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็บรวย วันนี้นะคะ แอดก็จะมาไล่สถิติให้ดูเหมือนเดิมนะคะ รอบต่อรอบ อันนี้เป็นสถิติของวันที่ 14 มกราคมนะคะ ก็จะวางเป็นเด่นรองฟันนะคะ แล้วก็จะมีพิกัดมาบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่รอบที่ 23 นะคะ ในกลุ่มจะมีผลรันอัตโนมัติให้นะ ก็สามารถดูได้เลยนะคะ ว่าเข้าไม่เข้านะคะ โอเค รอบที่ 13 เข้า แล้วก็อันนี้จะเป็นพิกัดบนนะคะ รอบที่ 24 เข้า พิกัดก็เข้า รอบที่ 25 ฟัน 6 รอบที่ 26 ฟัน 0 เข้า แล้วก็พิกัดบนทบผ่าน รอบที่ 27 เข้า ฟัน 9 นะคะ 8 มาด้วย พิกัดหลุด รอบที่ 28 เข้านะคะ 3 มาบนล่างเด้ง แล้วก็พิกัดเปลี่ยนชุดนะคะ เข้า ต่อไปรอบที่ 29 เข้านะคะ ฟัน 1 แล้วก็ อ๋อ พิกัดเมื่อกี้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็มาทบผ่านรอบนี้นะคะ รอบที่ 29 พิกัดทบผ่าน รอบที่ 31 เด่นรองฟันหลุด พิกัดหลุด รอบที่ 31 เข้านะคะ 5 มา พิกัดเข้า รอบที่ 32 เข้า พิกัดก็เข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปที่ให้เล่น 3 ตัวบนนะคะ ในกลุ่ม เป็นพิกัด 3 ตัวบนนะคะ พิกัด แล้วก็รอบที่ 33 พิกัดเข้านะคะ ส่วนเด่นรองแอดก็ไล่ใหม่นะคะ ก็กำลังจะเปลี่ยนชุด รอบที่ 34 เข้านะคะ พิกัดเข้า รอบที่ 35 เข้า รอบที่ 36 พิกัดเข้า เนี่ยสถิติมาแบบเข้ารัวๆแบบนี้นะคะ แบบเก็บได้สักก้อนหนึ่งกำไรสักชุดหนึ่งก็แบบควรพักนะคะ รอบที่ 37 หลุด รอบที่ 38 หลุด แล้วก็เด่นรองฟันนะคะ เป็นชุดใหม่นะคะ อันนี้ รอบที่ 39 เด่นรองฟันเข้านะคะ ทบผ่านแล้วก็แบบทบเด้งด้วยนะคะ 591 เด่นรองเข้านะคะ ฟัน 9 รอบที่ 40 พิกัดเข้า เด่นรองหลุด รอบที่ 41 พิกัดเข้า อ๋อ พิกัดหลุดนะคะ รอบที่ 41 เด่นรองเข้านะคะ ฟัน 0 รอบที่42พิกัดเข้านะคะทบผ่าน เด่นรองเข้า3มา ต่อไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพิกัดก็ รอเปลี่ยนชุดนะคะ รอบที่48หลุดนะคะเด่นรอง รอบที่49เข้านะคะฟัน7 7มาบนล่างนะคะเด้งอันนี้ก็จะเป็นพิกัดนะคะจับไหลมาเป็นชุดใหม่ เด่นรองรอบที่50เข้านะคะฟัน0 9มาด้วยก็3เด้งเลยรอบนี้ พิกัดบนเข้า รอบที่51เด่นรองฟันเข้านะคะฟัน1 1มาบนล่างก็เด้งอีกพิกัดก็เข้า รอบที่52เข้า4มา พิกัดเลข4ไป100นะคะก็ถือว่าหลุด รอบที่53เด่นรองเข้านะคะ8มา พิกัดบนหลุด รอบที่54แล้ว แล้วก็รอบที่54เข้านะคะพิกัดบนเข้าก็ทบผ่านนะคะแล้วก็ให้เบรกพิกัดไปก่อนนะคะ เพราะว่าไหลมันดูไม่ค่อยรอดแล้วนะคะต่อไปรอบที่54เด่นรองฟันเข้านะคะ รอบที่55เข้า7มา ก็ประมาณนี้นะคะในกลุ่ม จริงๆแอดก็ไล่พักตั้งแต่ตอนที่ ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้เลยในกลุ่มนะคะ ก็ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์แอดไลน์เอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะก็แอดมาได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นสถิติที่แบบในห้องนะคะก็ไล่ให้ดูรอบต่อรอบเลย สนใจเข้ากลุ่มก็ทักมาได้เลยนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ